อ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจุ๊กกุ่ย MTG นะครับ วันนี้เราจะ Phyrexia All Will Be One นะครับ Prediction Bundle Complete Edition นะครับ ก็หลายคนสงสัยว่า Complete Edition คืออะไร ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ นะครับ นี่คือเว็บไซต์ Amazon นะครับ ใช้ Amazon เป็นหลักแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือ Phyrexia All Will Be One นะครับ Bundle Complete Edition นะครับ ตัวนี้ แปดสิบ เหรียญนะครับ ถามว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ เพื่อนๆก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ นี่ bundle ตัวนี้ฮะ Complete Edition นะครับ จะมีการ์ดที่เป็น Oil Slick Light Foil Treatment Exclusive to the Complete Edition นะครับ ก็คือจะมีตัวที่เป็นเขาเรียกว่า Oil Slick นะครับ Oil Slick Light ก็คือเป็นโลโก้ตัว Phyrexia ครับลอยขึ้นมานะฮะหน้าตาเป็นหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยครับนี่คือการ์ดที่บอกว่าเป็น Oil Slick Light นะครับนี่ฮะนี่อย่างนี้ครับ เป็น holo เป็น holo นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้นะครับ Phyrexia ลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งการ์ดพวกนี้เนี่ยก็สามารถจะเจอได้ในตัว Complete Edition และยังไงต่อฮะเขาจะมีให้อ่าหนึ่งซองที่เป็น สิบสอง ใบนะครับ สิบสอง ใบนี้เนี่ยจะเป็น Oil Slick Light นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น Random ผมเดานะ เดาว่าอาจจะเป็นสองสล็อตเนี่ยเป็น Mythic หรือเป็น Rare ก็ได้ อาจจะเป็น Mythic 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 กับ Rare หรือเป็น Rare Rare ก็ได้ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็บวก สิบ Basic Land นะครับนี่ใน Complete Edition Booster นะครับนี่บวก สิบ Basic Land ก็คือจะสอง of each type สอง of each type หมายความว่าไงก็คืออ่า each basic land type ครับ ก็จะมีใช่ไหม plain ก็คือขาว island ก็คือฟ้านะครับ swamp ก็คือดำ mountain ก็คือแดง green ก็คือ forest ใช่ไหมครับขาวฟ้าดำแดงเขียวจะมีอย่างละสองนะครับ มี basic land ให้ สิบ ใบอ่าห้า basic land type คูณสองเป็น สิบ นะครับ อันนี้ครับนี่ สิบสอง Phyrexia All Will Be One Magic The Gathering Set Booster นะครับ นี่ The best booster to open just for fun นะครับ ก็คือเปิดสนุกสนุกนะครับ ถามว่า อ้าว แล้ว bundle ธรรมดาให้ให้กี่ซองนะครับ bundle ธรรมดานี่นี่ครับ นี่ Phyrexia All Will Be One bundle ธรรมดานะครับ ตัว bundle ธรรมดาเนี่ยให้ แปด ซอง แปด ซอง set booster นะครับ และที่เหลือก็คือเหมือนเดิมเหมือนปกติที่เราเคยได้กันทั่วไป ตัว bundle ธรรมดาเนี่ยมี แปด ซองเซตนะครับ จะมี หนึ่ง promo Bundle นะครับที่เป็นรูปพิเศษ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรมี Basic Land ให้ สี่สิบ ใบเป็น ยี่สิบ ฟอยล์ ยี่สิบ ไม่ฟอยล์นะครับแล้วก็เป็นลูกเต๋าลูกเต๋านะครับแล้วก็กล่องใส่ของมันนั่นเองนะครับ อันนี้เขาบอกว่า Glory to Phyrexia resist the Phyrexia invasion of fulfill your flesh to join them in perfection อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรนะ ไม่รู้ว่าเขาเขียนไปอย่างนั้น หรือว่ามันแถมอะไรมาด้วย อันนี้ไม่แน่ใจแถมมาอะไรอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งณวันนี้นะครับ วันที่ที่ผมทำคลิปอยู่ในวันที่ หนึ่ง มกราคม หกหก นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ส่วนตัว Complete Edition นะครับ จาก แปด เป็น สิบสอง นะครับ มี สี่สิบ land นะครับ ซึ่ง เป็นฟอยล์หมดเลยนะครับ นี่ สี่สิบ traditional foil land card that celebrate the glory of Phyrexia หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าอะไรครับ celebrate the glory of Phyrexia ผมไม่รู้ว่าจะเป็น land แบบนี้หรือเปล่านะ เนี่ยฮะ เป็น land full art หรือเปล่า ไม่ทราบนะ หรือว่าจะเป็น land ภาษา Phyrexia หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบเลยนะครับ เพราะเขายังไม่ได้มีรูปตัวอย่างมาให้ดู ซึ่งมันก็เป็นเป็นไปได้เนอะเขาบอกว่า celebrate Phyrexia ใช่ไหมอาจจะเป็น land full art ที่เป็น Phyrexia หรือว่าอาจจะเป็น land ภาษา Phyrexia ก็ได้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่นี่คือ basic land ธรรมดานะครับ ของชุดนี้มีมาแค่ ห้า แบบ ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะมีอีก ห้า แบบหรือเปล่า แล้วนี่ครับ หนึ่ง traditional foil rare promo card อ่า traditional foil land promo foil rare promo card ซึ่งผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันเป็น promo เดียวกับ bundle หรือเปล่า ตอบไม่ได้นะครับ อาจจะเป็น promo อื่นก็ได้ หรือ ไม่แน่นะ ในพวกนี้เนี่ย อาจจะมีเจ้า promo พวกนี้ก็ได้ครับ เห็นเห็นไหมฮะที่เป็นพวกอันเนี้ยมันพิเศษอย่างเงี้ยครับ ซึ่งไอชุดนี้นะ ไอชุด Phyrexia All Will All Will Be One เนี่ยมีหลายแบบมากนะครับ ผมให้ดูก่อนเอาเอาแค่เอาแค่ตัวเดียวก่อนนะครับ Eldritch Norm Eldritch Norm เนี่ยคือเป็น Phyrexia Praetor สีขาวที่จะปรากฏตัวในชุดนี้ครับ ตัว Phyrexia Praetor เนี่ยครับนี่ตัวนี้นะครับ Eldritch Norm จะมีตัวธรรมดา Eldritch Norm นะครับแบบที่หนึ่งใช่ไหมภาษาอังกฤษเป็น normal นะครับ ไม่นับพวกฟอยเฟอร์อะไรอย่างนี้นะ แบบที่สองภาษา Phyrexia ครับ แบบที่สามอันนี้คือ ผู้วาดอิโต้จุนจินะครับ เนี่ยฮะนี่เล็กเล็กๆเขียนอยู่ครับผู้วาด จุนจิอีอิโตะนะครับ นี่คือลายเส้นของอีอิโต้จุนจินะครับ แบบที่สี่อันนี้ครับ Concept Praetor นะครับนี่แล้วก็แบบที่ห้าอันนี้คือแบบออยครับนี่เป็นแบบออยนะครับเขาจะเรียกว่า Oil Slick Lice นะครับ Oil Slick Lice ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวโลโก้ Phyrexia นะครับเขาเรียกว่า Oil Slick Lice ลอยขึ้นมา เพราะฉะนั้นเฉพาะแค่ Eldritch Norm เนี่ยมี ห้า แบบนะครับ มี ห้า แบบกันเลยทีเดียว ยังไม่นับ Extend Art นะ ซึ่งไม่รู้ว่ายังมีอีกหรือเปล่านะครับ หรือเขาอาจจะเปลี่ยน Extend Art เป็นตัว Concept Creator ก็ได้ ซึ่งเขาก็จะทำย้อนด้วยนะ มี Sheoldred นะฮะมีอูลาบลักซ์มีโวลินเคล็กซ์แล้วก็มีจินเกร็กซิสด้วยซึ่ง อ่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับที่ไม่ใช่เวอร์ชั่นเก่านะตัว Predator ทั้งห้าแบบเนี่ยจะมีสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันเก่าตอน New Phyrexia นะครับแล้วก็อันนี้คือเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันล่าสุดนะครับของ Vorinclex เนี่ยจะเป็นตอนคาวฮามนะครับของตัวอูลาบลักซ์เนี่ยจะเป็น New Capenna นะครับชิลเดรดเนี่ยจะเป็นของโดมินาเลียยูไนเต็ดนะครับส่วนจินกริกซิสเนี่ยจะเป็นของคามิกาวะนีออนไดนาสตี้นะครับและเอลชนอมหรือเอลิชนอมที่ผมเรียกเนี่ยไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับจะเป็นของเวอร์ของชุดนี้แหละ Phyrexia All Will Be One นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะปรากฏตัวยังไงนะครับจะมาแค่ในตัว Complete Bundle หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบทีนี้นะฮะมีอีกหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะ Complete Bundle Exclusive Foil Card Box อ่ะเสร็จปุ๊บครับทีนี้ถามความคุ้มผมใช้ดอลลาร์ ราคาเป็นดอลลาร์นะครับของเนี่ยแหละ Amazon นะครับเป็นตัวคำนวณนะเนี่ยครับเราไปดูกันที่ Bundle นะครับ Bundle เนี่ยจะมีแปดซองเซตใช่ไหมครับอันนี้เราจะหารเป็นซองนะครับเราจะไม่เอาตัว Bundle หารนะครับเราจะใช้ตัว set booster box นะครับเป็นตัวหาร set booster box เนี่ยครับนี่ set booster box จะมีสามสิบซองใช่ไหมครับอันนี้ขายอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับตีไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่านะครับนี่เครื่องเครื่องคิดเลขมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับหารด้วยสามสิบซองนะครับจะตกซองละ ห้าจุดหกเจ็ด นะครับอ่ะนะครับทีนี้เรามาคิดที่ bundle นะครับ bundle เนี่ยสี่สิบสี่เหรียญนะครับเอาสี่สิบสี่หารด้วยแปดซองไปเลยครับง่ายๆนะครับจะตกซองละ ห้าจุดห้า นะฮะอ่ะอันนี้มาจาก set box นะครับ set booster box หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับนี้จะตกซองละนะครับตกซองละ ห้าจุดหกเจ็ด เสร็จปุ๊บถ้าเป็น bundle ธรรมดาใช่ไหมครับ bundle ธรรมดา นะครับบล็อกสี่สิบสี่ใช่ไหม นะครับนี่คืออิงข้อมูลจาก Amazon นะครับหารด้วยแปดซองไปนะครับสี่สิบสี่หารด้วยแปดซองไปแปลว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อแปดซองนะเปิด bundle คุ้มก็เปิดเซตนะครับนี่คือในกรณีที่เป็นราคานี้นะผมเอาราคานี้เป็นหลักนะครับแปลว่า ซื้อ bundle ถูกกว่าใช่ไหมอันนี้ได้แปดซองนะอันนี้ได้สามสิบซองในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับส่วน complete นะครับ C O M P L E A T นะครับซึ่ง P L E T E ก็ก็ได้สะกดเหมือนกันนะครับ สะกดไม่เหมือนกันแต่ความหมายเดียวกันนะครับ Complete Edition นะครับนี่คืออ่านะครับแปดสิบเหรียญมีสิบสองซองใช่ไหมครับแล้วก็เขายังไม่หมดไงเขายังมีเนี่ยครับเนี่ย Complete Edition Booster ด้วยนะครับผมให้เป็นอีกอีกอีกซองหนึ่งแล้วกันเป็นทั้งหมดสิบสามซองนะครับ ห้าจุดห้า นะครับคูณด้วยสิบสองซองก็คือจะเป็นหกสิบหกเหรียญ ใช่ไหมครับหกสิบหกเหรียญนี่คือราคาที่ถ้าเป็นสิบสองซองนะครับหกสิบหกเหรียญแปลว่าเอาแปดสิบเหลือหกสิบหกลบหกสิบหกนะครับ แปดสิบ ลบ หกสิบหก จะเหลือส่วนที่เหลือก็คือ สิบสี่ เหรียญนะครับ จะมีที่เหลืออยู่ สิบสี่ เหรียญอ่ะ นะครับ แปลว่า สิบสี่ เหรียญเนี้ยซองตัวเนี่ยครับนี่ สิบสอง Oil Slick Light นะครับ แล้วก็ with สอง Mythic Rare นะครับเนี่ยฮะสอง Mythic Rare หรือสอง Rare นะครับ บวกอีก สิบ Basic Land นะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ ซองนี้คือ สิบสี่ เหรียญนะครับ ซองนี้ สิบสี่ เหรียญ นะครับ แปลว่าสิ่งที่เราจะต้องมาลุ้นคืออันนี้ครับนี่ Complete Edition Booster นะครับ กลายเป็นแบบว่าเนี่ยฮะอ่ะ Booster นะครับ ซองนี้เนี่ย สิบสี่ เหรียญ ซองเดียวครับ ซอง ซอง ซองเดียว สิบสี่ เหรียญนะฮะ ซองนี้นี่นะครับ เราต้องมาลุ้นกันว่าซองนี้จะมีอะไรนะครับ ซึ่งแล้วแต่เพื่อนๆนะ คิดว่าน่าลุ้นหรือเปล่านะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เออ ใช่ไหม ใช่ไหม ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ นี่ ซึ่งนะครับ อันนี้ถามว่าคุ้มหรือเปล่า นี่ครับ นี่นะ นี่ นี่คือ complete bundle นะครับ contain oil slick card นี่ครับ นี่ เอ้ย นี่ไง นี่คือ land oil slick card นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ land foil oil slick card เพื่อนๆว่า สิบสี่ เหรียญคุ้มไหม พิจารณาดูนะครับ ลอง ถามใจเธอดูนะครับ นี่ อาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ย สิบ basic land สอง of each type น่าจะเป็นอัน อันนี้มากกว่าที่เป็น basic land แบบนี้หรือเปล่านะครับ ได้ สิบ ใบ ถ้าเราตีมูลค่าตรงนี้เนี่ย ไปเฉพาะ land สิบ ใบใช่ไหมครับ ก็เป็น หนึ่งจุดสี่ ใบละ หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ เหรียญ เพื่อนๆคิดว่า land ตรงนี้คุ้มหรือเปล่า ใบละ หนึ่งจุดสี่ เหรียญ ส่วนตัวผมคิดว่าโคตรคุ้มนะครับ ส่วนตัว อ่า อันนี้คือการคาดเดาทั้งหมดนะครับ บอกเลยว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ นี่คือการคาดเดาจากผมนะครับ อ่า นะฮะ ส่วนตัว ส่วน ส่วนตัวนะ Bundle Complete Edition ครับ ผมสั่งไปสองกล่องครับ อ่า ส่วนตัวนะครับ สั่งไปสองกล่อง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับ แล้วก็ไม่ ไม่รู้ด้วยนะ ว่าในนี้มีลูกเต๋าหรือเปล่า เพราะเขาไม่ได้เขียนบอก อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่คือ Oil Slick Light นะครับ นี่ ตัวที่มี Oil Slick นะ มีทุก Rarity นะครับ ที่เห็นนี่ เฉพาะเผ่าฟิลิกเซียเท่านั้นนะครับ เนี่ย Phyrexian นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย Phyrexian Fungus Phyrexian Rat Phyrexian Imp ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชุดนี้จะมี Phyrexian เยอะแค่ไหนนะครับ เพราะว่า spoil ยังไม่ครบเลย วันนี้วันที่หนึ่งมกรานะครับ หกหก นะครับ อ่ะ นี่คือสิ่งที่ผมคาดเดาจาก Bundle Complete Edition ของ Phyrexia All Will Be One นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับ joookkui MTG นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ บ๊ายบาย ไปละฮะ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe สวัสดีครับ